ถ้าอยากวิ่งแล้วไม่เจ็บเข่านะครับ เราควรจะฝึกวิธีการวางเท้าให้มันถูกต้องก่อนนะครับ โดยการวางเท้าอยู่ใต้สะโพกนะครับ เราจะไม่วางเท้าอยู่หน้าตัวแบบนี้นะครับ วิ่งหน้าตัวเยอะๆ หรือว่าลงส้นเนี่ยมันจะเจ็บเข่าง่ายนะครับ ผมเป็นนักกีฬาบาสซ้อมบาสกับทีมโรงเรียนทิวไผ่งามมาตลอดนะครับ สมัยก่อนผมก็วิ่งด้วยการวางเท้าไปข้างหน้าก็ไม่มีการบาดเจ็บในวัยหนุ่มๆ แต่ว่าถ้าเมื่อถึงอายุหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะเจ็บได้นะครับ โดยการฝึกเดินนะครับ แล้วก็พยายามวางให้เท้ากลับมาที่ใต้ตัวอย่างเงี้ยครับ ฮะกลับมาที่ใต้ตัวให้ได้ครับ ฝึกเดินก่อน เราจะไม่ก้าวอย่างนี้นะครับฮะ พอเราทำคล่องปั๊บเนี่ยเราก็ค่อยเคลื่อนที่เร็วขึ้น จริงๆมันก็คือท่า planking เนี่ยครับ ฮะก็ฝึกงี้เรื่อยๆนะครับ ผมว่าฝึกทุกวัน พอเราทำได้ปั๊บเนี่ยเราจะรู้ว่าเราต้องวางเท้ายังไงครับ อย่าวางหน้าตัวนะครับ วางกลับมาที่ใต้ลำตัวให้ได้นะครับ ถ้าอยากวิ่งแล้วไม่เจ็บเข่านะครับ เราควรจะฝึกวิธีการวางเท้า